ส้มตีนอีสัตว์อีเหี้ย มึงตายไปซะมึง มึงเป็นควยอะไรนักวะ เป็นเหี้ยอะไรนักวะ มึงเป็นควยอะไรนักวะ มึงเป็นเหี้ยอะไรนักวะ มึงเป็นควยอะไรนักวะ มึงเป็นเหี้ยอะไรนักวะ มึงเป็นควยอะไรนักวะ มึงเป็นเหี้ยอะไรนักวะ ส้มตีนอีสัตว์อีเหี้ย มึงตายไปซะมึง กูถามให้จบนะ กูถามพวกกูเป็นอะไรกับมึง <coughs> กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง <coughs> กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง <coughs> กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง ตอบสิ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง <coughs> แล้วก็ต้องมาร้องไห้อ่ะ มันใช่เรื่องไหมอ่ะ ต้องให้ร้องไห้อย่างเดียวเลยน่ะ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง ฮะ ทำไมมึงทำอย่างนี้อ่ะ ทำทำไมอ่ะ มันใช่เรื่องไหม เรื่องแค่นี้ทำไมผ่านแล้ว อ่านที่อ่านไปยี่สิบนาทีเลยเหรอ จริงๆห้านาทีก็ผ่านแล้วเว้ย ทำไมได้น้อยขนาดนั้นน่ะ <coughs> กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง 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 แล้วมึงทำอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ มันใช่เรื่องไหม เราก็ต้องมานั่งร้องไห้นั่นแหละ มึงเป็นควยอะไรนักวะ เป็นเหี้ยอะไรนักวะ มึงเป็นควยอะไรนักวะ เป็นเหี้ยอะไรนักวะ ไอ้ดิ ส้มตีนอีสัตว์อีเหี้ย มึงตายไปซะมึง มึงจะตีกูทำไมฮะ มึงตีกูทำไม ฮะ ใครบอกให้มึงตีกูหา มึงจะตีกูทำไม มึงตีกูทำไม ฮะ มึงจะตีกูทำไม เดี๋ยวเหอะ มึงนี่ มึงทำอะไรกูไว้ฮะ มึงทำอะไรกูไว้ ฮะ <coughs> เนี่ยแล้วเป็นโอกาสเนี่ย เนี่ยแล้วมึงเป็นอะไรคะ มึงเป็นอะไรคะ มึงเป็นอะไร ฮะ มึงเป็นอะไรฮะ มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร ฮะ มึงเป็นอะไรวะ ส้มตีนอีสัตว์อีเหี้ย มึงตายไปซะมึง เร็วๆหน่อยเสียเวลา จะกดออกกดทำไมนักวะ ชอบกดออกนั่นแหละ แม่งก็กดออกนั่นแหละ กดทำต่อทำต่อนั่นแหละ มันเสียเวลาไปเยอะไหม มึงไม่ต้องมาตบกูเลย มึงเอามือตบกูเหรอ เดี๋ยวเถอะ มึงเป็นคนอย่างนี้ได้ไงวะ เอามือมาตบกูเนี่ยเดี๋ยวเถอะกูต่อยแม่งเลยไอ้เหี้ย ควาย ควายสัตว์ไอ้เหี้ย อุ้ยพูดคำหยาบค่ะทุกคนพูดคำหยาบขาดนั่นแหละขาด